เปิดวาระครม.วันนี้ถกขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำต่ออายุลดภาษีดีเซลช่วยค่าไฟฟ้าจับตากระทรวงพาณิชย์เสนอประกันรายได้ข้าวมันปาล์ม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับเปิดวาระครม.วันนี้มีเรื่องสำคัญเสนอเข้ามาให้พิจารณาหลายเรื่อง จับตากระทรวงแรงงานเสนอปรับค่าจ้างขั้นต่ำปี 2565 ทั่วประเทศ ด้านคลังและพลังงานเสนอมาตรการลดค่าครองชีพต่ออายุลดภาษีน้ำมันดีเซล และช่วยลดค่าไฟฟ้าพร้อมลุ้นพาณิชย์เสนอประกันรายได้ 3 พืชหลัก การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้ ที่ประชุมเตรียมพิจารณาข้อเสนอของหน่วยงานต่างๆหลายเรื่อง โดยวาระที่สำคัญน่าสนใจ กระทรวงแรงงานเตรียมเสนอการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ ประจำปี 2565 ให้ที่ประชุมพิจารณาเห็นชอบเพื่อให้มีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ทั้งนี้ในการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี 2565 ที่ผ่านมา กรรมการค่าจ้างได้เห็นชอบผลปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำปี 2565 แบ่งเป็น 9 อัตรา ชลบุรี ระยอง ภูเก็ต ขึ้นสูงสุด 354 บาทต่อวัน ต่ำสุดอยู่ที่ยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน และอุดรธานี ปรับขึ้น 328 บาท ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ที่ 353 บาท ขณะเดียวกันที่ประชุมยังเตรียมพิจารณามาตรการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาพลังงาน 2 เรื่องหลักดังนี้ 1. กระทรวงการคลังเสนอการต่ออายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ซึ่งจะหมดอายุในวันที่ 20 กันยายน 2565 2. กระทรวงพลังงานเสนอการช่วยเหลือในเรื่องของค่าไฟฟ้าที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้มีรายได้น้อย วงเงินงบประมาณ 8,000 ล้านบาทครอบคลุมตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม 2565 พร้อมกันนี้ยังต้องจับตาด้วยว่ากระทรวงพาณิชย์จะเสนอโครงการประกันรายได้พืชเกษตรสำคัญ 3 ชนิดเข้ามาให้ที่ประชุมครม.พิจารณาหรือไม่ ทั้งประกันรายได้ข้าว ปาล์มน้ำมันและมันสำปะหลัง รวมทั้งมาตรการคู่ขนาน ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดได้ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการพืชชุดต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและอัปเดตล่าสุดนะครับรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่านะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันนี้นะครับมีมติอนุมัติการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 2565 ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะกรรมการค่าจ้างมีอัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่337 บาท คิดเป็นการเพิ่มขึ้น 5.02% โดยขั้นตอนต่อจากนี้นะครับจะประกาศให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ ตามมติของคณะกรรมการค่าจ้างกำหนดการปรับค่าจ้างขั้นต่ำปี 2565 มีรายละเอียดแยกเป็นอัตราต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ 1. ค่าจ้าง 354 บาทมี 3 จังหวัดคือจังหวัดชลบุรีระยองและภูเก็ต 2. ค่าจ้าง 353 บาทมี 6 จังหวัดคือ กรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐม ปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาคร 3. ค่าจ้าง 345 บาทมี 1 จังหวัดคือฉะเชิงเทรา ค่าจ้าง 343 บาทมี 1 จังหวัดคือพระนครศรีอยุธยา ค่าจ้าง 340 บาทมี 14 จังหวัดคือปราจีนบุรีหนองคายอุบลราชธานีพังงากระบี่ตราดขอนแก่นเชียงใหม่สุพรรณบุรีสงขลาสุราษฎร์ธานีนครราชสีมาลพบุรีและสระบุรี ค่าจ้าง 338 บาทมี 6 จังหวัดคือ จังหวัดมุกดาหารกาฬสินธุ์สกลนครสมุทรสงครามจันทบุรีและนครนายกค่าจ้าง 335 บาทมี 19 จังหวัดคือเพชรบูรณ์กาญจนบุรีบึงกาฬชัยนาทนครพนมพะเยาสุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดเลยพัทลุงอุตรดิตถ์นครสวรรค์ประจวบคีรีขันธ์พิษณุโลกอ่างทองสระแก้ว และเพชรบุรี จังหวัดที่มีค่าจ้าง 332 บาทมี 22 จังหวัดคือจังหวัดอำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนเชียงรายตรังศรีสะเกษหนองบัวลำพูอุทัยธานีลำปางลำพูนชุมพรมหาสารคามสิงห์บุรีสตูลแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรราชบุรีตากนครศรีธรรมราชชัยภูมิระนองและพิจิตร จังหวัดที่มีค่าจ้าง 328 บาทมี 5 จังหวัดคือ จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน และอุดรราชธานี ส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ จะแจ้งให้ทราบในช่วงการแถลงของทีมโฆษกรัฐบาลต่อไป ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และพ่อแม่พี่น้องที่ใช้แรงงานทุกๆท่าน ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ